ไอ้เหี้ยอาแม่งไปไหนวะ
มันไปเอากุญแจเดี๋ยวมันก็มามั้ง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งช้าชิบหาย เออแล้วงานที่กูให้มึงทำบทอะ
อ่ะนี่ไง เสร็จแล้วเว้ย ลองดู
อืมโอเคโอเคฮะ สวย
กูว่านะเว้ย เหี้ยห้องนี้แม่งคุ้นๆว่ะ
คุณอะไรของมึงวะ
เหมือนห้องที่รุ่นพี่บอกว่า มีคนตายเลยว่ะ
เฮ้ย จริงเหรอวะ แล้วเขาตายยังไงวะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ
ตายอย่างนี้ปะ
เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียกูอยากให้มึงเห็นหน้าตัวเองเมื่อกี้ชิบหายเลยสัส เฮีย สัส ตลกชิบหายเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
พวกมึงทำอะไรกันวะ
ไอ้สัตว์
แอบคุยเรื่องสาวๆกันปะเนี่ย
มึงไม่ต้องเลยเฮียมาช้าชิบหายเลยสัตว์
อืม
ทำไม แค่นี้รอไม่ได้ไง
ไปไหนมาไปไหนมา
แหมคนมันก็มีธุระกันทุกคนโถ
เออธุระอะไรวะ
ไม่เฮียช้าชิบหายเลยสัตว์มึงทำตอนนี้แล้วมึงจะเสร็จตอนไหนเนี่ยสัตว์ไปเฮียทำงาน
ไป
รออะไรอ่ะก็ไปดิ
กันดีกว่า
อืม
เหม็นเฮียอะไรวะ กลิ่นเหมือนมีเฮียอะไรตาย
กูว่านะเว้ย หรือว่าที่เขาพูดกันจะเป็นเรื่องจริงวะ
บ้าไร้สาระนายสัตว์
กูว่า เรารีบทำงานรีบกลับกันเถอะ
ก็สำหรับใครที่มีความประสงค์จะมาเที่ยวสถานที่นี้นะครับเราก็จะมีคอนแทคสำหรับติดต่อนะครับได้แก่แฟนเพจ Facebook นะครับแก่งคอยนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปที่เว็บ www.kaengkoi.com นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรใช่ไหมครับคุณฟุกครับ
0929622504 นะครับ 0929622504 นะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ
ก็นั่น ใช่ครับก็เวลาของเราวันนี้นะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รูปใครวะ
ก็เวลาของเราวันนี้นะครับก็ได้หมด ก็เวลาของเราวันนี้นะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ก็เวลาของเราวันนี้นะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับพวกเราสอง
เฮ้ยพวกมึงอ่ะกูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไม่รู้อ่ะ พวกมึงออกมาฟังดูดิ เฮ้ยฟุก เมื่อกี้ กูได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วย
ไหน ลองฟังดิ
ก็เวลาของเราวันนี้นะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหี้ย
ไหน มึงลองกดอีกทีนึงดิ ก็เวลาของเราวันนี้นะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหี้ย
แม่งจะเป็นไปได้ไงวะ ในเมื่อเราอยู่กันแค่3คน
ไออาร์มรูปใครวะ
ตอนกูบันทึกเสียงไว้อะ กูเห็นมันหล่นอยู่ตรงเนี้ย แต่หน้าตาคุ้นมากเลยนะเว้ย เหมือนคนที่ อยู่ในข่าวอะ
เหี้ย หรือจะเป็น ที่กูบอกมึงไว้ดิว
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นวะ
เฮ้ย
พวกมึงคิดมากไปเอง
เหี้ย หรือว่า น้ำแดงวะ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ผีงั้นเหรอ พวกมึงเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เหี้ยไอ้ดิว
ของเงี้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
ใครจะเชื่อก็เชื่อไปแต่กูไม่เชื่อเว้ย ถ้าแม่งมีอยู่จริงๆอะนะ ขอให้แม่งมาหักคอกูตรงนี้เลย
เฮ้ย
เฮีย
ยอมไปดิว
เฮีย
ยอมไปดิวดิวเฮียไปดิวเรากูด้วย
เฮ้ยเอาไอ้ฟุกเข้ามาดิ
เราด้วย
เกิดที่อะไรขึ้นวะเนี่ย
กูบอกมึงแล้วไง
มึงเลิกเกาะกูดิ
ว่าของแบบเนี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นไงมึง
เงียบๆก่อน
ไอ้น้อง ไอ้น้อง ลงไปทำอะไรข้างล่างวะ
เฮ้ย
ว่า
กูว่าเสียงมันคุ้นๆว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยพี่มอส
อ้าว ก็กูสิจะใครล่ะ
ผมก็นึกว่าผีพี่
ผีบ้าอะไร ไฟมันเสียนะกูมาซ่อมไฟ
เห็นไหมกูบอกมึงแล้วผีเผลอเหี้ยไร้สาระ
แหมเมื่อกี้มึงยัง ทำเป็นเก่ง
นี่ไม่ต้องมาเล่นกันเลย แล้วงานนะเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จก็ได้พี่
เอาเสร็จก็กลับสิ ปิด
นะครับ
เฮ้ย
พี่จะกลับบ้านเมียพี่รอกินข้าวอยู่
เฮ้ยของมาดิดิเก็บของเร็วดิกลับบ้าน
ดึกดึกดื่นดื่นไอเด็กพวกนี้ น่ะ บอกกี่ทีแล้ว ว่าขนมกับน้ำเนี่ย ไม่เอาขึ้นมากิน ต้องคอยเก็บตลอดเลย